ดูครับ ผมก็ร้อนเนาะ เปิดพัดลมเนาะ หวังจะให้มันเย็นสบายใจ นอนหลับสบายใจ เออ คุณแรตตี้มาจากไหนไม่รู้นะครับ อืม มาวางสนุกกูซะงั้นมึง เออ อ่าน สบายใจ หลับไปเลยที่พี่ แหม มานอนบังพัดลมกูเนาะ แรตตี้นี่เป็นหมาที่ ที่ ถูกทิ้งมานะครับ ผมก็เลย เอามาอยู่ด้วย เพราะว่าวิ่งไปวิ่งมาอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ชอบไปเห่าไปไล่รถเขา เดี๋ยวเขาจะตีจะวางยาเบื่อมันเอา เออ บอกเข้ามาแล้วก็ไม่เดือดร้อนชาวบ้านครับ แต่มันเดือดร้อนกูนี่ไง โอ้ย มึงนี่เนาะ รู้ดีด้วยนะ นอนขวางพัดลม ไอ้ซี่ แน่แน่แน่สบายไหมพี่ เออ อืม สบายใจมึง